My heart is in Havana, Havana, ooh, na.
เอาละฮะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกท่านนะผมอยู่คอน7A และตอนนี้คุณอยู่กับเกม Minecraft และตอนนี้คุณอยู่กับรายการ 7EggReviewEp10 <laughs> วันนี้ผมก็จะมารีวิว Add-on ที่มีชื่อว่า Vending Machine นะครับผมก็เป็น Add-on เครื่องขายหยอดเหรียญนะครับผม ซึ่งก็จะมี ของขายหลายอย่างเลยนะครับผมแต่ก็หน้าปกผมจะขึ้นไว้ว่าเครื่องขายน้ำผลไม้ก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะ ลืมแปลภาษานะครับก็ไปลองเล่นมันมีแต่น้ำขายผลไม้อะเนาะ ก็เลยเอาน้ำขายผลไม้ใส่ไว้นะครับผมก็ ขออภัยด้วยนะครับผมก็ปกผมก็ทำไปแล้วนะครับแล้วก็ ไฟล์มันหายหมดแล้วก็คือ ไม่ง่ายคือ ดองครับ คือผมชอบทำปกก่อนค่อยทำคลิปนะครับ โอเคนะครับผมก็โอเคเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะโอเคนะครับผมก็สำหรับ Add-on นี้นะครับผมก็ วิธีการใช้งานนะครับก็ถ้าเรา ปกติเราจะมาหากันในช่องพวกนี้ใช่ไหมครับ เราจะไม่เจอมันนะครับเราจะเจอแค่พวกน้ำกับ พวก อันนี้นะครับเราจะเจอแค่นี้เนาะ โอเคแล้ววิธีการที่เอามันมาล่ะเนาะก็คือ ขั้นตอนแรกนะครับผมการ craft นะครับผม ซึ่งการ craft จะใช้เหล็ก block of iron นะครับแล้วก็ glass pan กระจกครับกระจกแล้วก็ redstone แล้วก็ iron ingot นะครับ ก็วิธีการ craft ก็ให้ลากเอา iron ingot ไว้ข้างบน3เอากระจกไว้ตรงกลาง เอา redstone เฮ้ย ครับ2กองแบบนี้นะครับแล้วก็ iron วางไป ครับผมแบบนี้เลยเราก็จะได้มันมานะครับที่ผมเลย นี่ครับอันนี้คือหน้าตาของไอเทมนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งวิธีนะคือน่าจะเป็นใช้คำสั่ง give นะครับผมก็คือครับ give แล้วก็ @p Vending machine แล้วก็ใส่จำนวนไปครับกดไปเลย อ๋อถ้ามันเถอะครับมันก็เอาใส่ประมาณนั้นนะแต่ผม ใช้ไม่ถูกเองแหละช่างมันโอเค เราไป ดูหน้าตาเวลาวางกันเลยนะครับก็นี่ครับสำหรับหน้าตาของมันนี่เลย ชมก็จะมีขวดน้ำนะฮะก็เนี่ยคือผมเห็นครั้งแรกผมก็นึกว่ามันเป็นเครื่องขายผลไม้ แต่จริงๆไม่ใช่จริงของมันมีมากกว่านั้นนะครับมีทั้งขนมมีทั้งอะไรเยอะแยะเลย ก็วิธีการใช้งานนะฮะเราต้องมีเงินนะครับนี่ครับเราต้องมีเงินนะผมก็ สำหรับเงินนะครับผมก็ทำการคราฟเหมือนกันนะครับผมแต่เราสามารถเสกได้จาก ตรงนี้นะครับนี่เลย นะ การคราฟนะเราก็ ใช้นี่ครับกระดาษนะครับ paper นะครับ3อัน emerald 1เม็ดนะครับประมาณนี้ ก็ต่อ ก็จะได้5อันต่อ1ชุดนะครับผมก็ ถ้าเรามีเยอะเราก็กดมาเลยนะโอเคเราตอนนี้เรามีเงินแล้วนะครับให้เราเดินไปหน้าตู้เลยนะฮะแล้วกดค้างที่ตู้ เฮ้ยโอเคเรากลับมากับในโหมดเอาชีวิตรอดนะครับผม เรามาดูกันนะฮะก็วิธีใช้ก็คือกดค้างครับ เอ้ยกดไปที่ตู้หนึ่งที ครับไปเลยที่ตู้นะ นี่เลย ซึ่ง ไอ้ตู้นี่นะครับมันจะสุ่ม ไอเทมให้เรานะ คือเราไม่สามารถเลือกได้นะครับนี่คือ น่าเป็นข้อเสียอะไรนะ ว่านะเรามาซื้อของเราสามารถเลือกได้อย่างนี้เนาะ ก็โอเคนะก็สำหรับ ไอเทมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับก็ เยอะพอสมควรเลยสำหรับน้ำและ ครับ ว่า หลอดอาหารเราเนี่ยคือถ้าเรากินขนมไปเนี่ยหลอดอาหารเราจะเพิ่ม ขึ้นนะครับเหมือนเรากินเนื้อสัตว์ปกติเลย แต่ผมขอทำให้หลอดอาหารมันเพิ่มก่อนลดลง อ่ะ โอ้ อะไรครับนี่ โอเคส่วนน้ำนี่กินได้ปกติเลย อันนี้จะเป็น มี boost ด้วยนะมีแบบเอฟเฟกต์ให้ด้วยนะครับสำหรับ Smile Can ก็คือกระป๋องน้ำ Smile นะ อันนี้ Diamond Can นะครับ กระป๋อง diamond ครับกระป๋อง diamond จะได้เป็น strength นะครับก็คือนั้นแข็งแกร่งนั่นเอง ไปเป็น Ender รู้สึกกินแล้วมันจะ warp มั้ง เอาเฮ้ยที่ไหนแล้วเนี่ยเฮ้ย ไม่เอาสิ ไป เฮ้ย ไหนเนี่ยเพื่อ โอ้ท่านผู้ชม เราอยู่ในถ้ำนี่แหละครับมันไปไหนไม่ได้แล้ว ตอนนี้มัน warp มั่วแล้วโอเคนะผมก็จะเป็นแบบ Ender นะครับเดี๋ยวผมขอ จะมี โอเคเราไปดูขวดต่อไปกันเลยอาจจะมืดๆหน่อยนะครับก็ขออภัยด้วย โอเคต่อไปเป็น แฟนต้านะครับ เป็นน้ำปกติเลย สมายนี่ไปแล้วนี่ Red Bull อันนี้จะได้วิ่งเร็วนะครับ เร็วอะไร เร็วปกตินะครับไม่บวก stat เพิ่มอันนี้คือ เนี่ย Monster Energy Can ต่อไปก็เป็น อันนี้ละกัน Melon Can โอเคก็ไม่มีอะไร ก็ สำหรับ add-on นี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วกันนะผมก็ ท่านผู้ชมก็ไปลองเล่นกันได้นะครับผม ก็ไอเทมก็เยอะมากนะครับ ซึ่งมันจะมี เป็นแบบว่า แต่ผมขอสุ่มงานมาก่อน คือมันต้องสุ่มอ่ะ จริงก็คือแบบ มันน่าจะเป็นข้อเสียมากเลยมันเป็นอันที่ออกยากมากมากเลยท่านผู้ชมมันคือนี่ไงเจอแล้ว TNT Cat โอเคก่อนเราจะจบคลิปเรามากินกระป๋องนี้กันนะครับก็กินแล้วก็จะมี ของมาเซอร์ไพรส์เราแบบนี้นั่นเอง โอเคกดต่อไป กินมาเกิดที่ไหนเอาเฮ้ยเฮ้ย skeleton skeleton อ้า ให้ ทำฉันเดี๋ยวทำฉัน โอเคแล้วผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ นี่ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ ช่วงนี้นะผมก็เป็นช่วงที่เรียนออนไลน์ก็อย่าเครียดกันมากนะครับก็ผมก็เรียนเหมือนกันก็ ไม่เครียดเหมือนกันนะครับเลยจริงเครียดเลยจริงๆนะเครียดไปเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย ไซโยนาระ